คุณไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยความคืบหน้าการจัดประชุมคณะกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำชุดที่ ยี่สิบสอง ฮะบอร์ดค่าจ้างหรือไตรภาคี เพื่อพัฒนาพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทเป็นรอบที่ สาม ของปีนี้ครับ ก็บอกว่าที่ประชุมเนี่ยนะฮะเมื่อวันศุกร์ก็ได้มีการกำหนดวันประชุมนะครับใหม่เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เนื่องจากองค์ประชุมไม่ครบ สอง ใน สาม กรรมการฝ่ายรัฐไม่มา สี่ คน ฝ่ายลูกจ้างไม่มา สอง คน เนื่องจากติดภารกิจ โดยหนึ่งในกรรมการฝ่ายรัฐบาลที่ไม่มาประชุมก็คือคุณเมธีสุภาพร ตัวแทนธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ ซึ่งเกษียณอายุราชการแล้ว ได้มีการโทรประสานไปยังธนาคารแห่งประเทศไทย ได้รับแจ้งว่าคุณเมธีไม่ได้เป็นตัวแทนของแบงก์ชาติแล้ว และจะไม่รับผิดชอบการกระทำใดๆของนายเมธี จึงถือว่าไม่ได้เป็นตัวแทนของหน่วยงานภาครัฐทำให้จากเดิมที่กำหนดว่าจะมีการประชุมในครั้งหน้า ยี่สิบสี่ กันยายนเลื่อนออกไปอีกแล้วครับ เพื่อรอความชัดเจน เพื่อรอหนังสือยืนยันจากแบงก์ชาติก่อน โดยเชื่อว่านายเมธีจะแสดงสปิริตลาออก และเลือกคนใหม่เข้ามาแทน เพื่อสู่ขั้นตอนการนำเสนอในคณะรัฐมนตรีไม่เกิน สิบห้า วัน คุณไพโรจน์ยังบอกด้วย หากครม.เนี่ยรับรองรายชื่อผู้แทนคนใหม่แล้ว ลงราชกิจประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อย คาดว่าคณะกรรมการไตรภาคี จะสามารถเรียกประชุมได้ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งในเวลานั้นในฐานะประธานกรรมการค่าจ้าง จะเกษียณอายุราชการ สามสิบ กันยายนนี้ ก็ถือว่าพ้นจากตำแหน่ง ก็จะเป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงแรงงานคนใหม่ ที่จะมารับหน้าที่ต่อในฐานะประธานกรรมประธานกรรมการค่าจ้างตนเองได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว ส่วนการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท อาจไม่ทันวันที่ หนึ่ง ตุลาคมตามที่ได้ประกาศไว้นะครับ